สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมมาโนชวิสารออโต้คาร์นะครับ พบกันทีไรก็จะมีรถดีๆมาฝากกันวันนี้ผมมีรถวัยรุ่นสร้างตัวมาฝากกันนะ ด้านหลังผมเลยกับเจ้า Toyota Revo 2.4 J Plus Z Edition ปี 2020 ใช้งานน้อยมาก และพร้อมใช้งานมาก เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าสวยและพร้อมใช้งานกันขนาดไหนครับ ดู body ด้านหน้านะ ดูฝากระโปรงนะน็อตไม่เคยมีขยับ แล้วก็น็อตทุกจุดเดิมทุกจุดนะ ไม่เคยโดนประแจนะ ผมมาโนชวิสารออโต้คาร์รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพร้อมระบุในสัญญาให้เลยครับ ดูโฉมหน้าของเจ้ารีโวตัวนี้สิผมว่าดูสวยดูเท่อะดูกระจังหน้าใหญ่ๆนะมีตาโตโยต้าใหญ่ๆเลย แล้วก็มีกระจังหน้าสีดำเงานะ ตัดกับสีขาว ผมว่ามันดูเท่และดูดันมาก ไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์ มาดูช่วงล้อกันนะครับล้อก็เจ้าของเดิมลงแม็กไว้ให้แล้วนะ ทั้ง 4 ล้อเลย แล้วก็จัดทรงมาให้ดูสวยงามดูเท่เลยแหละขยับมาดูกันนะเป็นกระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยเป็น LED ตามมา ตัวนี้เป็น smart cab นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็ดวงใหญ่ๆใสๆเลยอันนี้มีกันชนหลังมาให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อ กระจกข้างพับไฟฟ้าแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานออโต้ฝั่งคนขับในส่วนของ cab ก็ต้องบอกว่าผมนี่ตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันก็ยังนั่งได้สบาย พวงมาลัยนะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาก็ต้องบอกว่าดูซิ่งมาก จอเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับ มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้มีช่อง USB ช่อง AUX แอร์ก็เป็นแบบ manual นะครับ สามารถปรับได้หลายทิศทาง แล้วก็มีช่อง power outlet ก็สำหรับเกียร์นะครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนหัวเกียร์มานะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ manual 6 speed ก็ดูห้องผู้โดยสารโดยรวมนะครับ เบาะก็ต้องบอกว่ายังใหม่มากนะ เบาะแทบไม่มีรอยใช้งานเลยหลังคาไม่มีรอยเจิมนะคอนโซลหน้าก็ยังดูใหม่ ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันยังใหม่มากครับ เป็นไงกันบ้างชมกันไปแล้ว ผมว่าต้องถูกใจคนที่กำลังอยากจะสร้างตัวกันมากๆนะ เพราะว่ารถสวยและพร้อมใช้งานมาก ซื้อออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว พร้อมใช้งานเลยครับ ผมจัดได้ทุกอาชีพนะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ รถสวยอยู่ไม่นาน
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com